สวัสดีทุกท่านค่ะสำหรับ Excel Workshop ในครั้งนี้ เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ในการ Lookup นะคะข้อมูลใน Excel หลังจากที่ดูคลิปนี้จบมั่นใจว่าทุกท่านที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากับการทำ Lookup ข้อมูลไม่ว่าจะเป็น VLOOKUP หรือ HLOOKUP นะคะจากที่เคยเกลียดเนี่ยก็จะกลายเป็นรักการ Lookup ขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะมันง่ายง่ายบ้างจนน้ำตาแทบไหลนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองทำเวิร์กช็อปไปพร้อมกันเลยนะคะ ซึ่งในเวิร์กช็อปครั้งนี้นะคะไฟล์ในการทำเวิร์กช็อปจะแนบไว้ให้ใต้ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะคะ และ ข้อมูลที่เรามีนะคะก็จะมี รหัสของสินค้า ชื่อสินค้าราคา และก็จำนวนที่ขายนะคะ ก็คือยอดเซลล์ ซึ่งเป็น lookup ในแนวตั้ง ต่อมาก็จะเป็นแนวนอนค่ะ ข้อมูลจะอยู่ในแนวนอน ซึ่งปกติเราจะใช้คำสั่ง HLOOKUP ในการ lookup ข้อมูลในแนวนอนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ อันแรกเลยก็คือการ lookup ข้อมูลในแนวตั้งกันโดยหาราคาของสินค้าหรือ จำนวนที่ขาย เวลาที่เราเลือกโค้ดนะคะ รหัสสินค้าราคาก็จะปรากฏขึ้น เราเลือกชื่อสินค้าราคาของสินค้านั้นก็จะขึ้นมานะคะ หรือเราจะเลือกที่ชื่อสินค้าแล้วให้ยอดขายนะคะ แสดงขึ้นมาดังภาพนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีการ look up แบบใหม่กันนะคะ แล้วทดสอบดูว่าผลที่ได้เป็นยังไงนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวข้อมูลที่เรามีอยู่ สี่ ตัวนี้นะคะ เราจะมา look up กันโดยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เวลาที่เราเลือกจะ look up นะคะเนี่ยเวลาที่เราเลือกชื่อสินค้าเนี่ยเดี๋ยวราคาของสินค้าเนี่ยจะมาโผล่ให้เราเห็นนะคะ โอเค ก็เริ่ม ใช้พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ เอ็กซ์ แอล นะคะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name นะคะ ที่ฟังก์ชัน name เสร็จแล้วนะ ให้เราไปคลิกคำที่เราต้องการเอาไปค้นหา จากนั้นพิมพ์คอมมา เลือก รหัสสินค้า คอลัมน์รหัสสินค้า หรือคอลัมน์ที่ต้องการค้นหานะคะ จากนั้นพิมพ์คอมมาและเลือกที่ คอลัมน์ที่เราต้องการให้แสดงผล คอมมาหนึ่งครั้งนะคะ พิมพ์คอมมาหนึ่งครั้งเสร็จแล้วพิมพ์ศูนย์เพื่อให้แสดงผลข้อมูลออกมาแบบเป๊ะๆนั่นเองนะคะ จากนั้นกด enter ที่คีย์บอร์ดค่ะ ผลลัพธ์ก็จะมาแสดงที่ช่องของ price นะคะ จากนั้นตรวจคำตอบค่ะว่าแต่ละ โค้ด product เนี่ยราคาถูกต้องตามที่เรา look up มาหรือเปล่านะคะ ที่ สิบห้า นะคะ ราคาต้องเป็น ห้าจุดสี่ศูนย์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ พิมพ์ชื่อสินค้าหรือเลือกชื่อสินค้าราคาให้มาแสดงที่ช่อง price นะคะ โอเค ก็สูตรเหมือนเดิมค่ะ เท่ากับนะคะ พิมพ์นะคะ พิมพ์ที่ช่อง price นะคะ พิมพ์เท่ากับ เอ็กซ์ แอล นะคะ จากนั้นดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name ได้เลยค่ะ และไปเลือกเซลล์ที่เราต้องการหรือว่าคำที่เราต้องการนำไปค้นหานะ คลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วกดคอมมานะคะ และไปเลือกที่คอลัมน์ของ Product หรือคอลัมน์ที่เราต้องการจะค้นหา เสร็จแล้วคอมมาหนึ่งครั้งนะคะ เลือกคอลัมน์ที่เป็นผลลัพธ์เพื่อที่นำไปแสดง จากนั้นคอมมาใส่เลขศูนย์เพื่อบอกว่าให้ค้นหาแบบเป๊ะๆโอเค เสร็จแล้วเรามาตรวจสอบดูว่าคำตอบที่ได้ตรงถูกต้องหรือเปล่านะคะ Jumper ราคาต้องเป็น เก้า สามจุดเก้าสาม ถูกต้องนะคะ ลองอีกสักตัวหนึ่งค่ะ ยีนนะคะ ราคาที่ได้มา เก้าจุดหนึ่งหก เช็คคำตอบค่ะ จีนที่ เก้าจุดหนึ่งหก โอเค งั้นไปที่ตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ พิมพ์ product หรือเลือก product นะคะจำนวนที่ขายได้เนี่ยต้องเอานำมาแสดงที่ช่องเซลล์นะคะ โอเค แล้วก็พิมพ์เหมือนกันค่ะ เท่ากับ เอ็กซ์ แอล ดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name จากนั้นเลือกคำที่เราต้องการนำไปค้นหา คอมมานะคะ และไปเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการค้นหา คอมมาอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วไปเลือก ไปเลือกคอลัมน์ที่เราต้องการนำมาแสดงผลก็คือคอลัมน์เซลล์นั่นเอง คอมมาหนึ่งครั้งใส่ศูนย์เพื่อให้ค้นหาแบบเป๊ะๆไม่เอาใกล้เคียงนะคะ เอาแบบถูกต้องเลย โอเค เสร็จแล้วก็เช่นกันค่ะ เราก็มาตรวจสอบคำตอบว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ตัวแรกนะคะ ขายได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ชิ้น ถูกไหม เก้าสิบเอ็ด ถูกต้องนะคะ ที่โค้ดนะคะ ได้ที่ เก้าสิบเอ็ด ชิ้น ต่อมาลองอีกสักตัวหนึ่งค่ะ สูทค่ะ ขายได้ที่ แปดสิบสอง ชิ้นตรงไหม โอเค ถ้าตรงแล้วนะคะ นั่นก็คือวิธีการทำ XLOOKUP สำหรับข้อมูลในแนวตั้งนะคะเขาซึ่งเอาไว้ใช้แทนตัว VLOOKUP นั่นเองนะคะ ใช้แทนได้เลย ต่อมานะคะ เช่นกัน ถ้าเรามีข้อมูลในแนวนอนแบบนี้ล่ะมันจะหาได้หรือเปล่านะคะ มันจะสามารถเขียนใช้ XLOOKUP แทนได้ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวลองเลยค่ะ พิมพ์เท่ากับ เอ็กซ์ แอล นะคะ พิมพ์เท่ากับ เอ็กซ์ แอล ดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name เสร็จแล้วคลิกคำที่เราต้องการนำไปค้นหา คอมมานะคะหนึ่งครั้ง พิมพ์คอมมาหนึ่งครั้ง และไปที่แถวนะคะของคำที่เราต้องการค้นหานะคะ ไปค้นหา เสร็จแล้วคอมมาหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นไปเลือกแถวที่เป็นผลลัพธ์ที่ต้องการนำมาแสดงนะคะ ก็คือแถวของ price นั่นเองนะคะ จากนั้นคอมมาศูนย์ enter หนึ่งครั้งค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือทุกครั้งที่ทำต้องตรวจสอบคำตอบนะคะ ว่าสูตรเราถูกต้องหรือเปล่านะคะ ลองเลือกรหัสสินค้า สิบสาม นะคะ ว่าราคาอยู่ที่ สองจุดสอง อ่า สามจุดสองสาม จริงหรือเปล่านะคะ โอเค ถ้าถูกต้องแล้วก็ไปที่ตัวอย่างต่อไปค่ะ ถ้าเราเลือก Product ในแนวนอนนะคะ เราจะได้ price ที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็พิมพ์เท่ากับ เอ็กซ์ แอล นะคะ ดับเบิลคลิกที่ Function Name ค่ะ และก็เลือกเซลล์หรือคำที่เราต้องการนำไปค้นหา คอมมาหนึ่งครั้ง และก็ไปลากที่แถวที่เราต้องการที่จะไปค้นหานะคะ เสร็จแล้วคอมมาหนึ่งครั้งค่ะ และไปเลือกที่แถวที่เราต้องการนำผลลัพธ์นั้นมาแสดงก็คือแถวของ price ราคานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วคอมมาหนึ่งครั้งใส่ศูนย์เพื่อให้หาเป๊ะๆเลย แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งค่ะ เช่นกันค่ะ ตรวจสอบคำตอบค่ะว่าคำตอบที่ได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ทุกครั้งที่ทำอยากให้ให้เราลอง recheck หรือว่าตรวจสอบคำตอบของเราให้ถูกให้ให้ให้ถูกต้องก่อนที่จะไปนะคะ โอเค และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายเช็คที่ตัวชูนะคะ ราคาที่ สองจุดเก้าหก จริงหรือเปล่านะคะ โอเค สองจุดเก้าหก ตรง ถ้าตรงแล้วไปที่ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ look up ที่ product จะต้องได้ sale นะคะเราก็ไปเท่ากับ เอ็กซ์ แอล แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ฟังก์ชัน name เช่นเดิม คลิกคำที่เราต้องการค้นหา comma นะคะ comma แล้วไปที่แถวที่เราต้องการนำไปค้นหาค่ะ ก็คือแถวของ product นั่นเองนะคะ เอา product ไป look up หา product เสร็จแล้วก็ comma ไปเลือกแถวที่เราต้องการนำผลลัพธ์มาแสดงถ้า look up เจอนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาแล้วก็ใส่เลขศูนย์กด enter สุดท้ายก็คือ step เดิมก็คือเราต้องตรวจสอบคำตอบของเรานะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องหรือเปล่า ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ตรวจสอบคำตอบทุกครั้งนะคะ ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะไว้ใช้แทนในการทำ HLOOKUP นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในการใช้ฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่ของตัว Excel เวอร์ชันใหม่นะคะ ก็คือ XLOOKUP ซึ่งจะมาใช้แทน VLOOKUP กับ HLOOKUP นะคะ เป็นฟังก์ชันที่สะดวกและง่ายมากนะคะ ซึ่งแต่ก่อนนี้การทำ VLOOKUP เราจะมีขีดจำกัดก็คือเราจะสามารถ lookup ได้เฉพาะข้อมูลในแนวตั้งนะคะ หรือว่า HLOOKUP เองเนี่ยก็จะเอามาใช้ได้เฉพาะข้อมูลในแนวนอน VLOOKUP เองก็จะเป็นการมองข้อมูลจากบนลงล่าง และ HLOOKUP เองก็จะมองข้อมูลจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะคะ ส่วน XLOOKUP ตอนนี้ก็จะมาทลายขีดจำกัดของการทำ lookup ทั้ง สาม ข้อนี้นะคะ ไม่ต้องไปหาตัวช่วย ไม่ต้องมี index match ให้วุ่นวายอีกต่อไปนะคะ ซึ่ง XLOOKUP ที่นำมาเนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันที่ง่ายมากสำหรับมือใหม่ใน Excel เลยนะคะ หรือแม้กระทั่งคนเก่าที่เป็นเซียนของ VLOOKUP หรือ XLOOKUP นะคะสำหรับ X มา VLOOKUP หรือ HLOOKUP นะคะ XLOOKUP จะเป็นตัวช่วยประหยัดเวลาในการทำงาน แล้วก็ประหยัดมาสมองในการจำของเราด้วยนะคะ ก็อยากให้นำฟังก์ชันนี้ไปฝึกหรือว่าไปลองใช้กันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ